สร้างแสนแรกง่ายๆนะคะบน Instagram นะคะ วันนี้โค้ชแอ้บอกเลยนะคะว่าจะมาถอดสูตรนะคะ ความสำเร็จของโค้ชแอ้แล้วก็ลูกศิษย์ของโค้ชแอ้นะคะ ที่วันนี้นะเป็นแบบแม่ค้ารายใหญ่ๆนะคะ ว่าเขาทำยังไงบ้างนะคะ ที่สามารถนะทำยอดแตะ 500,000 ล้านหนึ่งนะคะ รวมถึงโค้ชแอ้ก็แตะหลักแสนแล้วนะคะสำหรับแบรนด์ของโค้ชแอ้เนาะก็อยากจะมาอัปเดตให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่ทำ Instagram มาแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกท้อมากๆ หรือว่าวันนี้หลายๆคนนะคะที่มาทำเนาะ Instagram แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมือใหม่แล้วแบบช่วงนี้เหมือน Instagram มันเงียบไปมัน drop ไปนะคะ แต่โค้ชแอ้ต้องบอกทุกคนเลยนะ มาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคนที่อยู่ใน IG เนี่ยคนที่เขาขายดีเนี่ยเขาก็ยังเงียบอยู่นะเขาก็ยังแบบว่าทำแล้วก็ยังบอกว่าเอ้ยมันยัง work อยู่มันยัง work อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้ไปแพลตฟอร์มอื่นนะคะ เพียงแค่มันอาจจะต้องมีเทคนิคบางอย่างมีเทคนิคอะไรบ้างหลายๆอย่างนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาสรุปให้ทั้งหมด 6 ข้อนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำ Instagram นะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็น key แพงมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าโค้ชแอ้สรุปจากนะ บทเรียนของโค้ชแอ้นะที่โค้ชแอ้ทำหลักแสนนะคะสำหรับแบรนด์ของตัวเองด้วยนะ แล้วก็รวมถึงนักเรียนของโค้ชแอ้ด้วยว่าทำยังไงเนี่ยที่เขามียอดแตะ 500,000 มียอดแตะหลักล้านเนี่ยบน Instagram เขาทำยังไงบ้างแม้เขาทำแค่คนหรือ 2 คนเท่านั้นเองใช้คนน้อยมากๆนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวมาสรุปให้กับทุกคนทั้งหมด 6 ข้อเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำ Instagram รวมถึงออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกนะคะทุกคน วันนี้โค้ชแอ้จะต้องถามทุกคนก่อนว่า วันนี้คุณมาขาย Instagram คุณมาขายของใน IG เนี่ย วันนี้ คุณมาทำเพื่อ คนอื่นเขาบอกว่าขายว่ามาขายอันนี้แล้วรวย หรือว่าคุณมาทำด้วย passion เพราะอะไร เพราะหลาย ๆ คนที่โค้ชแอ้สังเกตเลยนะคะ คนที่เขาทำด้วย passion นักเรียนที่มาเรียนส่วนมากที่เขาเป็นแม่ค้าตัว top ๆอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะทำเพราะว่าอะไร เขาทำเพราะสิ่งจากสิ่งที่เขารัก แล้วพอเราทำจากสิ่งที่เรารักเนี่ยโค้ชแอ้บอกเลยว่า มันแม้เราจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะพยายามทำให้มันจนได้ สิ่งที่โค้ชแอ้พยายามจะบอกทุกคนก็คือ วันนี้คุณมาทำ IG เนี่ย วันนี้คุณต้องรู้ว่า ตลาด niche ของคุณอยู่ที่ไหน คนใน IG ช่วงนี้จะซื้อของไม่ซื้อของเนี่ยเขาดูจากอะไรรู้ไหมคะ เขาดูจากว่าคนคนนั้นเนี่ยสินค้านั้นเนี่ยทำมาเพื่อเขาหรือเปล่า เราไม่ได้เป็นทุกอย่างให้กับคนทุกคน เราเป็นบางอย่างให้กับใครบางคนเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนตลาดนี้ก็คือเฉพาะกลุ่ม วันนี้คุณไม่รู้จะนึกถึงอะไรให้วันนี้คุณนึกถึงเรื่องที่ใกล้ตัวถ้าวันนี้คุณจะซื้อของอะไรบางอย่างคนส่วนมากจะซื้อของจากอะไร คนที่คุณชอบทำไมนักเรียนถึงมาโรงเรียนกับโค้ชแอ้เพราะว่าอะไรนักเรียนชอบโค้ชชอบจากอะไรชอบจากการที่เสพแล้วดูโค้ชซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้โอเคคนนี้พูดรู้เรื่องคนนี้รู้สึกดูใจเย็นแล้วก็ดูเป็นมิตรเห็นไหมมันเกิดจากการที่โค้ชเนี่ยดู คนเสพโค้ชมาเยอะๆเหมือนกันวันนี้คนที่เขาจะซื้อของอะไรบางอย่าง ตลาดเนี่ยมันกว้างมากขึ้นคนมาทำออนไลน์เยอะมากขึ้นแล้วก็แม่ค้าออนไลน์เยอะมากขึ้นแต่วันนี้มันจะมีแม่ค้าบางคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้คือใช่เลย สินค้าทำไมเราต้องซื้อของร้านนี้ทั้งที่ไม่ซื้อร้านอื่นทั้งที่ร้านอื่นแพงกว่าเพราะเรารู้สึกว่าคนนี้ใช่คุณต้องมีบุคลิกอะไรบางอย่างวันนี้ให้คุณไปหาคุณแอ้เชื่อว่าทุกคนน่ะมันจะมีความเป็น DNA ของการอย่างเช่นเหมือนโค้ชเหมือนกันโค้ชครูสอนใน IG ก็มีหลายแบบแต่โค้ชก็จะเป็นอีกสไตล์นึงโค้ชอีกคนนึงก็เป็นอีกสไตล์นึงแต่ละคนเราต้องเอาความเป็นตัวตนของตัวเองออกมา วันนี้คุณต้องมีความเป็นแม่ค้าบวกอินฟลูเอนเซอร์คือคุณต้องออกมาถ้าคุณต้องออกมาใช้นอกจากการใช้แล้วคุณก็ต้องออกมาแบบมาพูดอะไรบางอย่างกับสินค้าของคุณคือมันต้องเกิดจากการที่คุณหลงรักในสิ่งนั้นอย่าขายเพราะว่าเห็นคนอื่นบอกว่ารวยนะเพราะว่าโค้ชแอนเนี่ย ตอนนี้ปีนี้โค้ชแอน40แล้วโค้ชแอนผ่านการทำอะไรมาเยอะมากๆเลยแล้วโค้ชแอนจะรู้เลยแล้วว่าเวลาที่เราทำอะไรตามที่คนอื่นบอกว่าทำอันนี้สิลงทุนอันนี้สิมันรวยนะลงทุนแบบนี้สิอุ้ยทำแล้วมันได้เงินนะทุกคน คนที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเอาตรงนะจากที่โค้ชเจอลูกศิษย์มาเขาจะพูดเลยคนที่เขาขายดีเขาก็จะไม่ได้แบบออกมาพูดออกมาบอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่แต่มันจะแตกต่างจากการที่คนเป็นโค้ชครูนะก็คือเวลาโค้ชเจออะไรดีๆเขาก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ใช่ไหมคะคืออย่างนี้โค้ชจะพยายามที่จะสื่อสารให้กับทุกคนว่าวันนี้เราต้องทำตัวเองอ่ะเป็นเหมือนแบบแม่เหล็กอ่ะดึงดูดทุกคน คนบางคนก็ไม่ได้ชอบโค้ชแอ้นะนักเรียนบางคนคือหรือว่าคนที่ดู YouTube บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบโค้ชแอ้เพราะอะไรเพราะโค้ชแอ้พูดเยอะบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเขาอาจจะชอบแบบสไตล์แบบ พูดตรงๆไปเลยทำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือโค้ชเป็นมันอันนี้มันเป็นสไตล์โค้ชโค้ชไม่ปรับตัวเองตามคำพูดของคนอื่นเหมือนกันก็คือวันนี้เราแค่ต้องเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด คุณทำ IG อ่ะให้มันเป็นตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาที่โค้ชแนะนำลูกศิษย์อะไรไปโค้ช ก็จะบอกเขา1 2 3นักเรียนทุกคนจะเขาให้เขาไปลองทำนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความที่เป็น DNA เขาจะ create อะไรขึ้นมาอันนี้มันเป็น DNA ของเขาเองอันนี้ก็เลยต้อง ให้ทุกคนเนี่ยสำคัญมากๆ วันนี้คุณเปิด IG มาจะขายของเนี่ย คุณจะมาทำอะไรก็ตามเนี่ยใน IG เนี่ย คุณต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนว่า อันเนี้ยเราทำเพราะว่าเราอยากทำหรือว่าเราทำเพราะว่า เห็นคนอื่นบอกว่ารวยบอกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วทำตามคนอื่นนะคะ ทุกคนอยากให้มันมีความเป็นตัวเอง เพราะว่าคนใน IG เนี่ยเขาจะมองจากสิ่งนั้นมา มันเหมือนเป็นตัวสะท้อนเหมือนกัน ลองกลับไปย้อนดูว่าวันนี้เราซื้อของร้านใน IG เนี่ยเรารู้สึกว่าร้านร้านนั้นเนี่ย ร้านร้านนั้นเนี่ยเขาดูแบบมีเอกลักษณ์อะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นเนี่ยสิ่งนั้นแหละคุณต้องถอดตัวเองมาโดยการที่คุณต้องเอามาทำคอนเทนต์นะคะทุกคน อันที่2นะคะก็คือวันนี้คุณต้องเปิด IG ของคุณเนี่ยวันนี้อาจจะต้องเปิดสัก 2-3 IG ไว้สำหรับสำรอง เพราะอะไร บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าร้านเราเนี่ยบางทีเรายิงแอดเยอะๆเนี่ยจะปลิวหรือเปล่า แต่โค้ชแอดจะบอกอะไรให้ ข้อดีของการที่เราเปิด Account มาใหม่ๆนะสังเกต เวลาถ้าสมมติ Account ไหนนะใน IG โค้ชแอด test แอดมีหลาย Account โค้ชแอด test เลย เวลาที่เราเปิด Account มาใหม่ๆนะยิงแอดดีดีทุกคนมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าปีนี้นะ Instagram เนี่ยเขาเนี่ยสนับสนุน small business เขาสนับสนุน IG ใหม่ๆ แล้วก็ IG ใหม่ๆเนี่ยเขาจะเปิดค่าการมองเห็นให้มากกว่า ทุกคนลองกลับไปเช็คดูเพราะว่าโค้ชแอดทดลองทำแล้ว แล้วก็มีลูกศิษย์ที่ลองทำแล้ว เอ้ยโค้ชน่ะพอมาเปิด IG แล้วก็ยิงแอดมาใหม่ๆนะหูดีมากๆเลยแล้วใช้งบไม่เยอะด้วยนะ ช่วงนี้ยิงแอดนะคุณต้องยิงหลายคอนเทนต์แต่คุณต้องใช้งบน้อยๆเทคนิคที่โค้ชแอดจะให้ไปนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะทุกคนก็คือ ย้ำทุกคนและก็ทุกๆรอบที่โค้ชแอมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการขายของใน IG การที่คนจะซื้อของคุณเหมือนทุกคนเนี่ยมาดูโค้ชอย่างนี้ใช่ไหม คุณจะซื้อเพราะอะไรความน่าเชื่อถือ วันนี้คุณไม่ได้เอาหน้าออกมาพูดออกมาสอนแบบโค้ชแต่สิ่งอะไรที่จะทำให้คนเนี่ยเขารู้สึกเชื่อใจได้คือหน้าฟีดของคุณ เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมทำไม Instagram เขาถึงมียิงแอดแบบ Profile View เพราะอะไร เพราะเขารู้ไง จุดประสงค์ของการยิงแอดแต่ละอันน่ะ อันนี้โค้ชเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook มาเขา Facebook Meta มาเขาบอกว่า วัตถุประสงค์ข้อความเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาจากอะไรรู้ไหม เกิดมาจากคนเอเชีย แต่ก่อนเนี่ยใน Instagram อเมริกา Facebook เนี่ยไม่มีวัตถุประสงค์ข้อความนะ แต่เขารู้สึกว่าคนเอเชียชอบคุย เขาก็เลยทำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย วัตถุประสงค์ข้อความมา เพราะว่าคนต่างประเทศอ่ะเขาไม่ซื้อของนะ ผ่านมาคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คุย ส่วนมากเขาก็จะซื้อผ่านเว็บไซต์แล้วก็จบไปเลย แต่สิ่งที่มันจะทำให้คนเนี่ยเขาซื้อของของเรานะคะ ก็คือเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือของฟีดของเรา ดังนั้น Instagram เขาเลยมี การยิงแอดแบบที่เป็นแบบ Profile View เพราะเขารู้ว่านิสัยของคนใน IG เป็นแบบไหน เห็นไหม นี่แหละ แล้วโค้ชก็อยากจะย้ำนะทุกคน วันนี้คุณต้องทำฟีดของคุณให้น่าเชื่อถือ ให้ดูแบบว่าสบายตาสบายใจ แล้วดูไม่รกนะ อันนี้โค้ชต้องบอกเลย เพราะว่ามันเป็นตัวสะท้อนว่าผู้หญิงคนนั้นสวยไม่สวย ผู้ชายคนนั้นดูเท่ไม่เท่ ดูหล่อไม่หล่อ เพราะอะไร มันเกิดจากการเนี่ยความคุณดูน่าเชื่อถือหรือเปล่า มันเหมือนรักแรกพบอะทุกคน มันเหมือนรักแรกพบ วันนี้เราอยากจะทำให้ first impression ของคนเนี่ย เขาเนี่ย เห็นเนี่ยตรงไหนก็ขึ้นอยู่กันแหละ ฟีดของคุณต้องดูน่าเชื่อถือนะคะ โอเค ถัดมาข้อที่ 4 นะคะ ก็คือ SEO สำคัญมากๆ SEO คืออะไร Search Engine Optimize ก็คือคุณสังเกตเวลาคุณ search Google มา โดยเฉพาะคนหลายๆคนนะ พิมพ์คำว่ายิงแอด IG ใช่ไหม จะเจอโค้ด นี่แหละ มันอารมณ์เดียวกันก็คือคุณต้องหาน้ำให้กับคนที่หิวน้ำ ลูกค้าอยากแก้ฝ้า คุณก็ต้องทำแฮชแท็กแก้ฝ้า ลูกค้าอยากได้เสื้อผ้าลายไทย เสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับคนอ้วน คุณก็ต้องทำ แล้วคุณก็ต้องใส่แฮชแท็ก มันเป็นการที่ทำให้คนเจอเราตรงกลางตรงนี้ก็คือการทำ SEO ก็คือการที่เราเนี่ยใส่แฮชแท็ก พูดในแคปชั่น พูดในโพสต์ พูดใน search ต่างๆ ทุกคน คือเพราะว่าอะไร มันจะทำให้คนเห็นคุณมากขึ้น แม้คุณเป็นแบรนด์ใหม่ๆนะคะ อันนี้คุณต้องทำนะ เพราะว่าลูกศิษย์โค้ชทำแล้วโอเค มากๆเลยนะคะ แล้วก็อันที่ 5 คุณต้องอัปเดตนะ ทักษะที่คุณต้องมี คุณอยากจะเป็นนักขาย แม่ค้าออนไลน์แบบว่า professional เป็นนักธุรกิจ professional คุณต้องอัปเดตข้อมูลตลอดเวลา โดยเฉพาะปีนี้ Instagram ปีที่แล้วโค้ชแอ้ก็จะพูดถึงการทำ reel การทำ reel ใช่ไหม ปีนี้โค้ชแอ้จะมาพูดถึงว่า Instagram เนี่ย เขาจะย้ำเรื่องรูปภาพ เขาจะกลับมาแล้วเหมือนปี 2010 ที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เขา ถ้าเป็นพูดถึง Instagram เขาจะพูดถึง เกี่ยวกับเป็นรูปภาพ ปีนี้มันซึ่งมันสอดคล้องจากข้อ 3 ข้อ 3 กับข้อ 5 เนี่ยมันสอดคล้องกันเลย ก็คือเวลาที่คนเนี่ยเข้ามาใน IG เขาจะมาดูหน้าฟีดก่อน เห็นไหมคุณต้องน่าเชื่อถือแล้วไง แล้วคุณต้องทำรูป ต่อให้คุณทำรีว คุณก็ต้องมีปกที่ดูดีดูดึงดูด นี่แหละมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเติบโตแล้วคนเนี่ยเขาตัดสินใจจากอะไรก็ตัดสินใจจากที่เขาเห็นน่ะคนเขาดูรู้ว่าเขาชอบคุณเขารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้คุณโดยเฉพาะสายแฟชั่นยิ่งสายแฟชั่นแล้วคุณไม่ได้ทำ mood and tone คุณไม่ได้ปรับร้านค้าให้ดูดีนะคุณลองไปดูแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาทำสิพวก Chanel พวก Dior พวกอะไรอย่างเงี้ยโหเขาคุมโทนสวยแล้วเขาจ้าง influ มาด้วยทุกคนคือไม่ใช่เพียงแค่คุณถ่ายรูปสินค้านะคุณต้องมีคนอยู่ในนั้นด้วยนะคะโอเคถัดมาข้อที่6นะคะข้อสุดท้ายนะคะก็คือ คุณอย่าหยุดพัฒนาทุกคนโค้ชแอ้ขอย้ำเลยนะเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะ รายได้เพิ่มขึ้นคุณอยากจะมีเงินเยอะขึ้นสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือคุณต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเพราะอะไรเพราะจากโค้ชแอ้เลยโค้ชแอ้มีรายได้หลักแสนแต่ทำงานที่บ้าน แล้วก็สามารถเลือกงานได้เลือกคนที่จะคุยได้เลือกลูกศิษย์ได้เลือกสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างได้จากอะไรจากการที่โค้ชแอ้เริ่มพัฒนาตัวเองก่อน โค้ชแอ้เริ่มจากการที่โค้ชแอ้รู้ว่าโค้ชแอ้จะไปถึง เป้าหมายที่อยากจะมีทุกวันนี้อยากจะแบบชิลๆอยากมีความสุขหลายๆคนเห็นโค้ชแอ้นะคือทุกคนพอลองดูคลิปโค้ชแอ้ตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะที่โค้ชแอ้ทำอ่ะยิ่งดูทุกคนจะเห็นเลยว่าโค้ชแอ้หน้าดูเด็กลงอันนี้แบบแอบชมตัวเองนิดนึงเพราะอะไรเพราะเรามีความสุข คุณจะไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเกินศักยภาพตัวเองได้ก็คือ ถ้าคุณไม่ได้มีความสุข คุณต้องรู้จักพัฒนาตัวเอง สิ่งสำคัญเลยนะคะทุกคนการทำออนไลน์อันนี้โค้ชแอ้บอกเลย Secret ในชีวิตของโค้ชแอ้ที่โค้ชแอ้อยากจะมาบอกกับทุกคนก็คือ วันนี้คุณต้องมีความสุขกับสิ่งที่ทำก่อน แล้วคุณก็จะทำทุกอย่างได้คุณจะทำข้อ1ยันข้อ5ได้แบบสบายๆเพราะอะไรเพราะคุณรักในสิ่งนั้นรักในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วพอมันเจออุปสรรคเจออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไปถึงเป้าหมายแน่นอนแล้วโค้ชแอ้ก็พูดจากใจของโค้ชแอ้เลยนะคือแบบโค้ชแอ้มีความสุขจากสิ่งที่ทำมีได้แบ่งปันคือ ใครจะมาดูก็ไม่มาดูไม่เป็นไรแต่ในทุกๆคลิปโค้ชแอ้ research มาโค้ชแอ้เตรียมเนื้อหาทุกวันโค้ชแอ้เรียนรู้ใหม่ทุกวันทุกคนถ้าทุกคนรู้เนี่ยก็คือแบบโค้ชแอ้อ่านหนังสือทุกวัน อัปเดตคอร์สทุกวันเรียนรู้ทุกวันว่าเอ้ยช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆนั่นแหละคือศักยภาพอะเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นรวมไปถึงจากพัฒนาจากภายในด้วยนะทุกคนมันสำคัญมากๆคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขแบบโค้ชแอ้นะคะโอเคงั้นอยากจะฝากทุกคนไว้เลยนะคะทั้งหมด6ข้อนี้อย่าลืมเอาไปทดลองทำแล้วใครที่ทำแล้วแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมนะทัก LINE OA ของโค้ชแอ้มาบอกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยไว้เจอกัน ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ